มาดูเที่ยวที่11กันบ้างครับท่านผู้ชม อิหง่างลอยฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงิน จักรกฤษรุ่งเรืองครับร่องน้ำสีแดงเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือเที่ยวนี้ แย่งเข้าเป็น ที่2ในสายบี เพราะว่าอิหง่างลอยฟ้าตอนนี้มี3แต้ม จักรกฤษรุ่งเจริญหรือว่าจักรกฤษรุ่งเรืองก็มี3แต้ม ใครชนะ มีโอกาสขยับขึ้นมาเล่นประเภทถ้วยกอ แต่ถ้าแพ้ ก็ขยับลดลงมาเล่นประเภทถ้วยขอ
มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็พี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือเที่ยวที่11ครับท่านผู้ชมอิหง่างลอยฟ้าในร่องน้ำสีน้ำเงินจักรกฤษรุ่งเรืองในร่องน้ำสีแดงเปิดใบท้ายแผงจะแซงกันมาแล้วครับท่านผู้ชม
จะแซงได้หรือไม่ได้ก็มาดูถามว่าอิหง่างลอยฟ้านั้นสามารถลอยฟ้าได้หรือไม่หรือจะปล่อยให้จักรกฤษรุ่งเรืองนั้นทะยานเข้าสู่เส้นชัยต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างขี้ต่างคนต่างนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทาง320 เมตรนั้นไม่รู้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะเป็นของใครต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างขี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างกอดคอหอมแก้มกันแล้วว่าเฮ้
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสานเซนเข้าฝั่งไม่ธรรมดาแล้วเจอกันจริงๆจังๆไม่มียังมือพยายามขยับขยี้ปีกันมาใส่กันมา
ย
แล้วจ้า
สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
รวดเข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ
มารอฟังผลกันครับท่านผู้ชม
ขึ้นโกโกโกวา เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับ มาฟังการประกาศผลเรือเที่ยวที่11เที่ยวอีระเวน ระหว่างขุนงางลอยฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงินครับพบกับจักรกฤษรุ่งเรืองร่องน้ำสีแดงผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นขุนงางลอยฟ้าเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
โอ้เรียกซะสุภาพเชียว คุณง่าง ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชม